อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีนักเรียนและผู้ปกครองที่น่ารักทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้เรามาเรียนรู้หน่วย รูปร่าง รูปทรง ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ ครูก็มีเพลงสนุกสนุกให้เด็กๆได้ฟังอย่างเช่นเคยนะคะ เราไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
วงกลมเหมือนวงล้อ เส้นของงอมาชนกัน สี่เหลี่ยมสี่เส้นนั้น เรียงต่อกันเหมือนประตู สามเหลี่ยมเส้นน้อยกว่า ช่างแปลกตาลองวาดดู เด็กๆเฝ้ามองอยู่ จึงได้รู้แตกต่างกัน วงกลมเหมือนวงล้อ เส้นของงอมาชนกัน สี่เหลี่ยมสี่เส้นนั้น เรียงต่อกันเหมือนประตู สามเหลี่ยมเส้นน้อยกว่า ช่างแปลกตาลองวาดดู เด็กๆเฝ้ามองอยู่ จึงได้รู้แตกต่างกัน
รูปสามเหลี่ยมนะคะ เป็นเส้นตรงมีสามด้านหรือสามมุม วัสดุทรงสามเหลี่ยมรอบตัว ตัวอย่างเช่นเต็นท์ หมอน ป้ายจราจร รูปสี่เหลี่ยมเป็นเส้นตรงมีสี่ด้านหรือสี่มุม วัสดุทรงสี่เหลี่ยมรอบตัว เก้าอี้ นาฬิกา ผ้าขนหนูเป็นต้นนะคะ รูปวงกลมเป็นเส้นโค้งไม่มีด้านหรือมุม วัสดุทรงวงกลมรอบตัว มีฟุตบอล ส้ม ลูกแก้วเป็นต้นนะคะ เด็กๆสังเกตดูค่ะว่า วงกลม สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม ต่างกันอย่างไร วงกลมจะเป็นเส้นโค้งไม่มีมุม ส่วนสี่เหลี่ยมเป็นเส้นตรง มีสี่มุมหรือมีสี่เหลี่ยม ส่วนสามเหลี่ยมเป็นเส้นตรงมีสามมุมหรือสามเหลี่ยม สำหรับวันนี้จบแล้วนะคะ เกี่ยวกับเรื่องรูปร่างรูปทรงนะคะ เรามาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ